สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ครับที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับ วันหยุดของเราอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มหยุดยาว หก วันทีเดียวเลยเป็นซีรีส์นะ <laughs> หยุดกันเป็นแบบซีรีส์เลยนะครับ ยี่สิบแปด ไปจนถึงวันที่สองนะ ก็หลายๆหน่วยงานก็ ได้หยุดนะครับ แต่ว่าพวกโรงพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยก็ทางสาธารณสุขก็แจ้งมาแล้วนะว่านัดต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้นก็เลือกหยุดกันนะ <laughs> สำหรับ ข้าราชการส่วนใหญ่ก็ได้หยุดโรงเรียนอะไรก็หยุดนะครับ ส่วนบริษัทห้างร้านที่เป็นเอกชนก็หยุดบ้างไม่หยุดบ้างก็แล้วแต่ของท่านละกันเอาที่สะดวกนะครับส่วนTeeHuayไม่หยุดนะครับ <laughs> เช้านี้ขออนุญาตก่อนเม็ดฟู่อืม ตอนนี้เริ่ม กลับมาเหมือนเดิมเสียงเสริงนะครับ แล้วก็อาการต่างๆเริ่มโล่งคอโล่งจมูกเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เมื่อคืนนี้ไม่ใช่เมื่อคืน เมื่อเช้านะ เมื่อเช้าวานนี้นะครับ ประมาณเก้าโมงครึ่งหลังจากที่ดูคู่ มันมีคู่อะไรนะ คู่เชลซีใช่ไหมเชลซีเสมอนิวคาสเซิลไปแล้วก็คู่เจ็ดโมงครึ่งดูแมนยูถูกตบกระเด็นเลยว่านี้ <laughs> โดนเรอัลมาดริดนะฮะสอนเชิงไปชนะด้วยสกอร์ขาดลอยฮะสองประตูต่อศูนย์ฮะแมนยูแพ้แบบขาดลอยนะเมื่อวานสองประตูต่อศูนย์ <laughs> เจอของจริงให้มันรู้มั่งนะครับ คู่เก้าโมงครึ่งเป็นคู่ของเราเมื่อวานนี้ รีบบึ่งรถเลย แล้วก็กลับไปทันดูที่ช็อปจริงๆด้วยนะครับเพราะว่าโชคดีที่เวลาเตะจริงๆอ่ะเก้าโมงครึ่งแต่ว่า delay คนขับรถคนขับรถประจำทางของ Arsenal หลง <laughs> หยอกหยอกหยอกการจราจรเขาติดนะครับก็เลยทำให้แฟนบอลเข้าสนามล่าช้าเนี่ยแล้วก็ Arsenal เองไปถึงสนามช้าด้วย starting line-up ของบาร์ซ่านี่มาก่อนแล้วมานานมากเลยของเราเพิ่งมานะแล้วเลื่อนไปเตะกันประมาณ สิบโมงห้านาทีก็เลยโชคดีไปถึงแล้วได้เปิดดูทันแม่สัญญาณดีทีเดียวเที่ยว <laughs> นะครับเมื่อวานนี้มาดูฝั่งของ Arsenal ครับมาในระบบ สี่ สาม สาม พิต้าเมื่อวานนี้ส่งแอรอนแรมเดลชุดใหญ่เลยนะอ่าแทบชุดใหญ่เลยส่งแอรอนแรมเดลครับเป็นผู้รักษาประตูครับแบ็คขวาเป็นพี่เสือเบนไวท์ครับคู่กลางเซนเตอร์ฮาฟก็เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับไอ้น้องรักครับเอ้ย <laughs> กาเบียนมากันเยสครับจับคู่กับไอ้น้องรักครับวิลเลียมซาลิบา แบ็คซ้ายในนี่ลองของ ส่งแบ็คตัวเก่งจากฮอลแลนด์ครับยูเลียนทิมเบอร์เล่นเป็นแบ็คซ้ายเอาสิเอาสิกองกลางมีสามคนครับเมื่อวานนี้พี่บึกโทมัสปาเตลงประจะลงเป็นแดนตัวรับอย่างเหนียวแน่นเลยนะครับแล้วก็มีคลายฮาวเวิร์ดกับพี่กัปตันโอเดนการ์ดเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกครับทางซ้ายมิดฟิลด์ทางซ้ายริมเส้นครับเบรนโดทอสซาวันนี้หาเสื้อเบลเยียมไม่เจอ <laughs> อยู่ในตู้ข้างบนแหงเลยนะครับทางขวาเป็นน้องบีบูกาโยซาก้าและหน้าเป้าครับ คาเบียนเชซุสครับลูกทีมของ อ่าทางบาร์เซโลนาครับลูกทีมของชาบี้นะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันครับผู้รักษาประตูเป็นอ่าสเตเกเซนสเตสเตียเทอร์เกนนะนะแบ็คขวาเป็นเดสครับแล้วก็คู่กลางเป็นคริสเตนเซนกับอาราโจอาราโจเนี่ยแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นมาคอสอลองโซอดีตนักเตะเชลซีนะครับกองกลางสามตัวมีอ่าโรมิอูมีเปรดี้แล้วก็มีอิลคายกูดูกันนะเป็นสามประสานในแดนกลางโอ้โหกูดูกันก็กลับมาเจอบายเออเจอ อาร์เซนอลเลยนะเร็วมากหลังจากที่ย้ายมาจากแมนยูเอ้ยแมนซิตี้นะครับหน้าสามตัวของบาซ่าโอ้โหน่ากลัวครับมีอ่าอิซาลุส อืมอิซาลูซิลอิซาลูซูเนี่ยแหละอ่าแล้วก็มีลาฟินยาครับลาฟินยาตัวเก่งจากที่ย้ายไปจากลีอ่าลีดยูไนเต็ดแล้วก็หน้าเป้าครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ก็มาแบบเต็มทีมเลยนะครับอ่าแม่อ่าตัวของ อ่าบาร์เซโลนาเนี่ย แมตช์ที่แล้วมีการยกเลิกที่จะแข่งกับจูเวนตุสครับยกเลิกไปเนื่องจากว่าขี้แตกนะ <laughs> ท้องเสียกันทั้งทีมเลยนะครับแล้วก็ทำให้แมตช์นี้เป็นแมตช์แรกของพวกเขาที่ลงแบบเป็นทางการเป็นการอุ่นเครื่องจริงนะครับเพราะนั้นก็ <laughs> ผมไม่มีข้อแก้ตัวใดทั้งสิ้นแหละนะเปิดเกมมาครับ Arsenal บุกเลยนะบุกเต็มเหนียวเลยนะครับเพียงแต่ว่านาทีที่หกมันพลาด <laughs> กำลังทำเกมกำลังบุกอยู่อยู่เนี่ยพลาดขึ้นมาครับกัปตันโอเอนการ์ด ทำเกมแล้วก็ถูกกระชากออกมาแล้วก็ถูกโต้กลับนะครับแล้วก็ ลาวินยาได้ยิงก่อนถูกที่จะมา โดน อารอนเรมเดลเนี่ย เซฟได้แล้วก็บอลไปเข้าทางเลวันดอฟสกี้ <laughs> ก็โดนไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ใช่อย่างนั้น <laughs> ลงแบบโดนแบบงงๆนะ <laughs> โดนแบบงงๆครับก็แต่เข้าใจได้แหละนะแล้วก็เราไม่โทษความผิดพลาดใครก็เป็นรูปเกมเราลังบุกแล้วแล้วก็กัปตันก็โดนสวนตุ้มกลับมาก็เลยนะถึงขนาดเสียประตูเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ว่ากันนะถัดมาเนี่ยแล้ว Arsenal ครับไม่ตกใจไม่ตกใจทำเกมบุกลุกหน้าเหมือนเดิมนะครับทั้งคลายฮาแวร์ตเองพี่ธมัสปาเตเองครับกัปตันเอเดนการ์ดช่วยกันน้องบีบูโยซาก้า เดโดทอซาโอ้โหเดโดทอซาเนี่ยสลับตำแหน่งกับไกเบนเจซุสบ่อยมากๆนะครับจนในทีที่สิบสามครับ จากความผิดพลาดของตัวของ กองหลังเขาคือคริสเตนเซนครับบอลไม่ค่อยมีอะไรบอลทะลักทะลักไปแล้วคริสเตนเซนไปเกี่ยวบอลไม่รู้จะตั้งใจจะคืนโกลหรือเกี่ยวบอลแล้วบอลมันทะลักเข้าทางน้องบีจิ้มด้วยขวาหายเลย <laughs> หายเลยนะครับก็โดนเข้าไป ตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง สังเกตไหม Arsenal เราโดนก่อนแล้วเราไม่ตกใจนะเราก้มหน้าก้มตาเล่นต่อบอลกันอย่าง มั่นใจนะครับก็ ถือว่าเป็นผลดีหลังจากนั้นเราหลังจากได้ประตูแรกเนี่ยเราบุกกันหน่ำเลยมีโอกาสได้นะยิงซ้ายยิงขวามีโอกาส ทำเกมได้ดีกว่าครับแล้วก็มา ได้จุดโทษนะมาได้จุดโทษจากการทำแฮนด์บอลนะแล้วก็เป็นบุกโยซาก้าครับวิ่งซอยยิกยิกแต่ยิงออก <laughs> ยิงออกเฉยเลยนะออกไปทางขวามือของตัวเองนะครับก็แหมมีปฏิกิริยานิดหน่อยคือก้มก้มก้มตัว เท้าเท้าเข่าแล้วก้มตัวแบบแต่ว่าก็เงยหน้าขึ้นมาอย่างอย่างรวดเร็วในจังหวะนั้นจะเห็นเลยทางพี่กบินเจซุสครับหลังจากที่เห็นน้องยิงมาตบมือแบบให้กำลังใจเฮ้ยแบบตะโกนมาเอาใหม่เอาใหม่นะโกนเอาใหม่พอสิ้นเสียงนกหวีดอ่าสิ้นการยิงจุดโทษไม่เข้าปุ๊บมันกลายเป็น cooling break บางทีก็ไปดื่มน้ำก็เดินเข้ามากัปตันโอเดนการ์ดก็เข้าไปปลอบนะหลายคนก็เข้าไปปลอบแล้วน้องบีก็ยิ้มขึ้นมาได้นะยิ้มขึ้นมาได้เลยนะครับสลัดอาการผิดหวังไปนิดเดียวก็ยิ้มมาได้แล้วก็เป็น cooling break แต่หลังจาก cooling break ปั๊บเนี่ยโหเครื่อง Arsenal เราดับเลยเว้ย <laughs> ดับสนิทเลยนะบาซ่าเริ่มต่อเกมทำเกมได้โต้ๆสวยๆหลายครั้งนะครับแล้วก็ จนเรามาเสียฟรีคิกในทีที่สามสี่นะในทีที่สามสี่ลูกนั้นเนี่ยไกลนะค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็ตัวไอรอนเลมเดลสั่ง สั่งการโดยเอาแค่สองคนผมจำไม่ได้คนคนที่ยืนคู่กับกัปตันเออร์เรนการ์ดคือใครนะครับแล้วก็ลาฟินยาแม่งก็ตัดสินใจยิงทั้งนั้นอ่ะยิงซื่อๆนะ นะแล้วไอรอนเลมเดลกระโดดอยู่ทางซ้ายนะครับแล้วมันฉลับ กัปตันโอเดนการ์ดฉลับมาช่วงไหล่อะไรเข้าไปเนี่ยนะแล้วก็ บอลก็เลยวิ่ง เข้าไปนะอาร์นอนเนี่ยวิ่ง สปริงตัวกลับมาไม่ทันนะครับก็ทำให้ เราเสียประตูที่สองแหมผู้พากเว้ย <laughs> คนพาก <laughs> บอกเลยมันก็ไม่รู้มึงมึงนึกอะไรอยู่นะรู้รู้นะมันเป็นเด็กผีอ่ะรู้อ่ะรู้อ่ะนะเออแต่ว่าเวลาพากพอพากเสร็จปุ๊บโอ้ถ้าเป็นอ่า เด เค อาร์ ลูกนั้นคงไม่ยืนแบบนี้ <laughs> กลับไปดูรีรันได้ว่าผมพูดจริงไม่จริงมันมันไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยวกับแมนยูเลยสักนิดสักนิดเลยนะแต่ก็พวกคนพากย์ก็บอกถ้าเป็นแมนยูถ้าเป็น เด เค อาร์ ก็คงไม่ยืนตำแหน่งนี้ <laughs> เออพวกมึงก็พากกันได้อย่างอย่างนะเออเอาทุกดอกมีจังหวะกูเอาทุกเม็ดนะเออ ก็เสียประตูไปครับทำให้ตามมาอยู่สองประตูต่อหนึ่งลูกนั้นไม่โทษใครแหละเพราะว่ามันเป็นลูกฉลับอ่ะแล้วก็เขาให้ให้เครดิตเป็นการทำประตูของลาฟินยาด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเห็นไหม พวกเราไม่ตกใจครับเด็กๆเราไม่ตกใจน้องบงน้องบีวิ่งเข้าทำเกมเหมือนเดิมนะไม่มีการตกใจทั้งสิ้นครับนาทีที่สี่สิบสามจากการโต้กลับครับพี่โทมัสปาเตจ่ายยาวๆสวยๆเลย ไปให้น้องบีครับน้องบีประชากปุ๊บเปิดเข้ามาตรงกลางนะกับซาดจนเกือบสุดเส้นหลังอ่ะ นะแล้วก็เปิดเข้ามาตรงกลางกัปตันโอเอนการ์ดมงมาเราก็นึกว่าจะมงยิงฮะแต่มงเช็ดต่อไปให้คลายฮาวเวต <laughs> tap in ไปแบบง่ายแล้วก็ลูบปากด้วย หวานเจี๊ยบ <laughs> คายฮาแวร์ตยิงเข้าไปกัปตันโอเอนการ์ดก็ได้เป็นแอสซิสต์ครับโอ้โหลูกนี้พอเสมอ สองสองแหม มันทำให้บรรยากาศกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับแสดงให้เห็นถึงความไม่ยอมแพ้นะยิงลูกโทษพลาดอะไรกูก็ก้มหน้าก้มตาเล่นอย่างเดียวเจอเกมหนักด้วยนะเจอเกมหนักเลยอย่าพูดท้ายเกมนะไกเบนที่สุดโดนเสียบตัวลอยเลยนะเรโดซอซาก็โดนโดนแบบกระเพกอ่ะนะหลังจากนั้นพอจบครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ สองประตูต่อสองครับครึ่งหลังเนี่ย ทางฝ่ายของบาซ่าเปลี่ยนยกชุดเลย เปลี่ยนแบบยกชุดเลยนะครับเขาเอาตัวของอ่าพีน่าลงมาแทนผู้รักษาประตูทานแอสเตเกนนะครับเอา อุสมานเดมเบเล่เดมเบเล่ลงมาให้วูบวาบวูบวาบเลยเดมเบเล่ลงมาแทนลาฟินยาครับโรเบโตลงมาแทนเดสครับแล้วก็คุนเด้ลงแทนอารูโจนะไฟเดอร์จองครับลงมาแทนลูมิอูนะฟาติลงมาแทนอิซูลิตี้นะครับแล้วก็โลเปสแทนกูรูกัน ตัวเคสซี่ลงแทนเปรดี้ครับเบลเด้ลงแทนอลองโซแล้วก็คริสเตียนเซนลงแทนกราเซียแล้วก็ เฟอร์รันตอเรสลงมาแทนเลวันดอฟสกี้นะส่วนของเราเปลี่ยนตัวเดียว เปลี่ยนตัวเดียวครับเอาเอมิลสมิธโลลงมาแทนคลายฮาวเวิร์ด นะครับทีนี้แหละ หลังจากที่มีการเปลี่ยนตัวก็อย่ามาเขาก็เปลี่ยนตัวแบบตัวแบบหลักๆของเขาลงมานะวูบวาบเลยตัวของบาซ่าวูบวาบโดยเฉพาะทางขวานะครับเมื่อวานนี้ตัวยูเลนทิมเบอร์ก็รับมือกับเดมเบเล่หลายรอบเหมือนกันเดมเบเล่ก็ยังมีมีแพรวๆนะอ่าเราถูกยิงชนคานไปหนึ่งแล้วก็ถูกยิงชนเสาไปหนึ่งจากเดมเบเล่นะครับแล้วก็ บาซ่าทำเกมได้ดีขึ้นในครึ่งหลังเลยโอ้โหเพราะถือว่าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนทางมาดีครับเพียงแต่ว่าเรานะมาได้ในนาทีที่ห้าสิบห้าจากความแข็งแกร่งจริงๆความแข็งแกร่งจากเลโดทอสซาครับได้บอลผ่านมาบอลมันกระชอกอ่ะ เปิดยาวมาแล้วก็เป็นเคเบนซิซุสมันกระโดดเบียดกับกองหลังเขาอ่ะแล้วก็ บอลก็ทะลักมาถึงเลโดทอสซาณตอนนั้นเนี่ยมีกองหลังของบาซ่าอยู่สามคน มีบาซ่าอยู่สามคนแต่ซอสซาครับ ผมว่าเขามั่นใจอ่ะมั่นใจสุดๆอ่ะได้ความเป็นได้มีเป็นตัวของตัวเองด้วยอ่ะนะ กูฝ่าเลยเลี้ยงสับขาสองทีซับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะแล้วก็มีอีกตัวกำลังเข้ามาแต่ไม่ทันครับพอเข้าซ้ายพี่แกซัดด้วยซ้ายนะลูกเสียบมุมโอ้โห เป็นลูกที่เราเห็นคุ้นตามากตอนอยู่ไบรตันนะโอ้โหเพราะนั้นแล้วยิงเสร็จปุ๊บเนี่ย <laughs> ขอส่องกล้องหน่อยขอส่องกล้องหน่อยแล้วก็มีรอยยิ้มออกมาเพราะว่าแมตช์แมตช์วันไหนว่ายิงแล้วก็ไม่ยิ้มนะแต่เมื่อวานนี้พอยิงบาซ่าเสร็จยิ้มแฉ่งเลยนะยิ้มแฉ่งเลยแล้วก็โอ้เพื่อนๆเข้ามาแสดงความยินดีครับนะหลังจากนั้นเนี่ยรูปเกมเป็นของเราเลยหลังจากที่ตัวเรดอร์ซอสซายิงได้นาทีที่ห้าสิบสามเนี่ย ตัว มีการเปลี่ยนตัวครับเอาฟาวิโอวิเอล่านะเอาฟาวิโอวิเอล่าเนี่ยลงมานะครับลงมาแทนกัปตันโอเรนการ์ดครับเอายาคุบเควิออครับลงมาแทนซาลิบาจอกินโยลงมาแทนพี่โทมัสปาเต้ครับเคแลนทินี่ลงแทนจูเลนเทมเบอร์มาเล่นตำแหน่งถนัดเลยนะครับหลังจากนั้นพอเปลี่ยนตัวเสร็จปุ๊บในทีที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดเนี่ยโอ้โหเทนี่ลงมาเทนี่ลงมาด้วยความกระหายนะครับแล้วก็ลงมาด้วยรอยยิ้มสีหน้าสีตาเนี่ยมั่นใจแล้วดูร่างกายน่าจะฟิตเต็มร้อยแล้วเหมือนกันครับได้จังหวะเปิดไปทางซ้ายนะแล้วก็คีแรนเทนี่เนี่ย วิ่งเข้าไปแล้วก็จ่ายเข้าไปตรงกลางเลโดทรอสซาครับแหมเหมือนกับฉลามได้กินเลือดนี่ <laughs> วิ่งเข้ามาที่จุดนัดพบครับแปเข้าไปเต็มเต็มหายเข้าไปเลยนะแล้วเสร็จแล้วก็เข้ามาสวมกอดกับเคแรนเทนี่เป็นการ thank you นะไอ้น้อง <laughs> ประมาณนี้นะ thank you นะไอ้น้องนะครับโอ้ก็ทำให้เรานำสี่ประตูต่อสองหลังจากนั้นก็เปลี่ยนตัวลงมาครับเอาตัวเอ็ดดี้ <laughs> เดี๋ยวเอามาติเนลลี่หลังจากเรโนทอสซาช่วงนั้นเรโนทอสซาก่อนที่ยิงลูกสองได้เนี่ย ถูกเตะถูกเตะเห็นเห็นเลยแม่งเตะแบบไอ้มาซาเล่นแรงมากเดี๋ยวจะพูดถึงท้ายช่วงหลังด้วยนะเล่นแรงมากนะครับแล้วก็เอา กาเบรียลมาเตลี่ลงไปแทนเรโนทอสซานาทีที่เจ็ดสิบเก้าพร้อมกับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับลงมาแทนกาเบรียลเจซุส <laughs> นาทีที่แปดสิบสี่ครับร็อบโพดิ้งลงแทนกาเบรียลมากันเยสครับลงมาแทนกาเบรียลมากันเยสและบุกโยซาก้าครับถูกเปลี่ยนโดยเอาดูเบอรี่นะไอ้น้องจิ๋วลงไปนะครับ หลังจากที่เรานำ สี่สอง เนี่ยมันก็ดูไม่มีอะไรแต่หลังจากที่ ร็อบโพดิ้งลงมาแทนบากันเยสครับแหม บอลไม่มีอะไรมันก็มีอะไรจริงๆนะมึงจับบอลเสร็จมึงทำมึงจะลื่น ก็ <laughs> เลยถูกฉกไปนะแล้วก็บอลไปไหลไหลเข้าทางเฟอร์รานทอเรสยิงผ่านตัวของแอรอนเลมเดลเข้าไปโอ้โหพลาดแบบเข้าตาเลยอุ่นเครื่องที่อเมริกาครั้งนี้มีมากันเยสกับร็อบเบอร์ดิ้งพลาดแบบนี้แบบเข้าตาแต่แมตช์อุ่นเครื่องผมบอกว่า ไม่ควรพลาดแต่พลาดได้เพราะมันเป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับไม่ควรพลาดแต่พลาดได้ <laughs> นะมันอุ่นเครื่องนะอ่าหลังจากนั้นครับ ฟาวิโอวิเอล่ามีโอกาสได้ยิงช่วงก่อนหน้านี้สมิธโลมีโอกาสได้ยิงตังๆจากบุกโยซาก้าไหลมาให้แล้วแล้วสมิธโลอัดเต็มๆเลยนะอาจจะถูกเซฟแล้วก็ในที่สุดครับในทีที่แปดสิบแปดครับ ฟาวิโอวิเอล่าได้บอล ตรงกลางสนามจริงๆแล้วก็ปั่นโคตรสวยเลยเข้าประตูไปทำให้เราชนะบาร์เซโลนาไปห้าประตูต่อสามนะครับแบบชนิดว่า สุดสวยจริงๆนะชนะแบบสุดสวยมากๆสำหรับ Arsenal ทีมเมื่อวานนี้นะครับหลังเกมการแข่งขันครับก็บรรยากาศก็ ชื่นมื่นกันนะแล้วก็ในสุดเลโดทอสซาก็ได้เป็น เอ็ม วี พี ประจำแมตช์เป็นเป็น นักเตะยอดเยี่ยมนะครับหลังเกมเนี่ยทางชาบี้อลองโซเอ่อเอ่อตัวชาบี้ <laughs> ไม่ใช่ชาบี้อลองโซตัวของชาบี้เองเนี่ย เขาก็แบบ เหมือนกับ ตึงๆนิดๆนะนะแต่ก็ยอมรับความพ่ายแพ้เขาบอกว่า Arsenal สมควรชนะครับ speed บอลและความฟิตคือความแตกต่างของเกมนี้เลยก็ต้องยอมรับอ่าอีกอย่างหนึ่งว่าบาร์ซ่าเมื่อวานนี้ฟิตน้อยกว่าเราเอาพูดง่ายๆก็คือเขาเพิ่งลง pre-match แรกนะแล้วก็หลังจากที่ขี้แตกขี้แตนกันมาทั้งทีมร่างกายเรี่ยวแรงก็คงจะนะ ลดน้อยถดถอยลงไปไม่เต็มร้อยนะครับแล้วก็ เขาพูดว่าเราอ่ะ ป้องกันได้ไม่ดีนะยอมรับนะครับบอกว่าที่สำคัญคือ Arsenal ลงเล่นไปมากกว่าแล้วก็ความฟิตมากกว่าเพราะว่าอันนี้คือเกมแรกของบาร์ซ่าครับผมยังมองสัญญาณด้านบวกเมื่อเจอคู่แข่งที่ตัวเตรียมตัวมาพร้อมมากกว่าคือยอมรับอ่ะแล้วก็ เราเตรียมตัวมากกว่าจริงๆเราเล่นมาสามแมตช์สี่แมตช์นะเริ่มอยู่ตัวไงแรงเริ่มมาเริ่มกลับมาครับ ซาบี้ก็มีการบ่นนะเขาบอกว่า ผมเข้าใจนะทุกคนต้องการชนะแต่ผมก็บอกกับต้าว่าแหววันนี้ไม่เหมือนแมตช์กระชับมิตรนะเหมือนกับแชมเปี้ยนลีกนะ <laughs> ความเข้มข้นสูงจริงนะคงจะบอกว่าเรามีการฟาวเยอะแต่เราฟาวเยอะแต่เราฟาวไม่หนักอ่ะพูดแบบเป็นกลางๆนะครับ ฟาวเยอะมันก็มีกฎมั่งมีตัดเกมมั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราฟาวเยอะแต่เมื่อมองดูจริงๆน่ะเราเองต่างหากที่ถูกฟาวแบบแรงๆอ่ะทั้งของกาเบรียลเจซุสบูโยสก้าและหลักของทอสซาที่ถูกเตะแบบอืมผมเห็นแล้วผมแมบเสียวทอสซาเลยอ่ะลุกขึ้นมาสะบัดแล้วสะบัดอีกอ่ะเอียงเอียงเดินเอียงเอียงเดินเอียงเอียงนะแต่ถือว่าฟิตดีหายก็แต่ก็ต้องกลับไปประคบประหงมแหละคงมีอาการแน่นอนนะครับ เขาก็ยอมรับนะยอมรับแล้วก็เขาบอกอวยพรนะกับพิต้าครับเขาบอกเส้นทางของตัวเขาเองตัวชาบี้เองเนี่ยคล้ายๆกับเอต้าเราต่างเป็นนักเตะเยาวชนที่มาจากบาร์ซ่าด้วยกัน เราให้ความเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็ผมขออวยพรให้เขาโชคดีเจอกันในรอบชิง ยู ซี แอล แล้วกัน <laughs> กูมองไปนู่นเลยนะครับเลโดทอสซาครับเมื่อวานนี้ได้รับรางวัล Man of the Match นะผลงานกับบาร์ซ่าสัมผัสบอล สี่สิบสอง ครั้งครับจ่ายบอลแม่นยำ เก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลแม่นยำ ยี่สิบเอ็ด ครั้งโยนยาว สอง ครั้ง complete ทั้ง สอง ครั้งครับหนึ่ง key pass นะมีเปิดด้วยเลี้ยงบอลสำเร็จ หนึ่งต่อหนึ่ง ดวลชนะ สองต่อสาม ครับชนะการมงหนึ่งสกัดกั้นนะครับสามครั้งยิงเข้าเป้าสามครั้ง นะยิงเข้าเป้าหกครั้งตรงกรอบสามครั้งเป็นประตูสองครั้ง ทอสซาบอกว่าแน่นอนครับ มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมันเป็นผลงานในแง่บวกของทั้งทีมครับเราคิดว่าเราทำสิ่งนี้กับทีมที่ดีที่สุดในโลกได้มันควรจะน่าชื่นชมและเรามีความสุขกับชัยชนะในวันนี้นะ <laughs> นะก็ อย่างที่บอก มันเป็นเกมอุ่นเครื่องจริงแต่มันเป็นอุ่นเครื่องกับทีมใหญ่และในเกมเกมอย่างเงี้ย ไม่มีการปราณีหรอกครับถ้าเผื่อเราพลาดต่อให้เราพลาดแล้วแล้วเราถูกยิงเยอะอย่างเงี้ยไม่มีใครมาปราณีเราเอ้ยเฮ้ยอย่าไปทำเขาเลยเขาไม่ค่อยฟิต <laughs> เฮ้ยเขาไม่ค่อยฟิตนะเราค่อยๆต่อบอลไม่มีหรอกครับ ในในวงการฟุตบอลอาชีพหรือวงการทุกอย่างอะไรทุกอย่างมันเป็นมืออาชีพใส่หนักๆครับหลายคนบอกว่าเราเจอทีมเราเจอทีมที่เล่นหนักๆแล้วเราจะไปไม่เป็นเหมือนกับแมตช์ที่เราเจอแมนยูนะแต่แมตช์นี้เราแสดงให้เห็นแล้วนักเตะเราเอาตัวรอดได้ความฟิตมันกลับมาแล้วไง มันเริ่มลงตัวแล้วกล้ามเนื้อมันเริ่มทำงานแบบเต็มที่แล้วนะครับเราอุ่นเครื่องมาเนินแบกใช่ไหมรวมดารา แมนยูแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สี่โอ้โหเดี๋ยวดูแมตช์โมนาโกแมตช์ที่ห้า มันจะเข้มข้นเลยนะเมื่อวานนี้ดูใครคิดเหมือนผมบ้างเหมือนไม่ใช่แมตช์กระชับมิตรเหมือนอย่างที่ตัวชาบี้บอกอะแม่งเหมือนกับเกมหนึ่งในแชมเปี้ยนลีก <laughs> ใส่กันดุดันจริงๆแล้ว Arsenal ไม่มีเพลาเกมเลยนะครับอันนี้แหละ เป็นการแสดงถึง character ของผู้ที่กระหายในชัยชนะแล้วก็มุ่งมั่นอยู่กับเกมตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับคายฮาแวร์ตครับเมื่อวานหลังจากยิงประตูได้นะก็สัมภาษณ์ให้กับ Sky Sport เลยหลังจากที่ ยิงประตูนะ เขาบอกเลยบอกว่าเขาอะต้องการที่จะตอบแทนความไว้วางใจ ให้กับพี่มิเกล อาร์เตต้าที่ปกป้องเขาทุกครั้ง อ่าที่ปกป้องเขาทุกครั้งที่เขามีปัญหานะครับตอนนี้ผมคุยกับพี่เมเตต้านะเขาบอกเลยว่า ผมรู้ได้ทันทีว่าคนซื้อคนนี้พร้อมที่จะสนับสนุนผม ผมคิดว่านี่มันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผมในฐานะนักเตะความไว้วางใจกับจากตัวโค้ชที่มีกับตัวเรานี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการและผมกำลังจะตอบแทนเขาครับฮาแวร์ตตอนนี้ทำไปสองประตูจากสี่เกมนะใน pre-season เริ่มปรับจังหวะได้ดีเมื่อวานเริ่มจะปรับจังหวะได้ดีมีการ pass สวยๆด้วยเมื่อวานจะเห็นนะมีการเปิดสวยๆให้กับแกเบนเจซุสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดีวันดีคืนนะค่อยๆปรับนะค่อยๆปรับมาแล้วสามเกมนะมาสี่เกมเอาพูดง่ายแต่สามเกมสามเกมหนักโดยเฉพาะสองเกมหลังสองเกมหนักแล้วก็นักเตะเริ่มที่จะ ปรับตัวได้ครับมิมิเกลเตต้าสัมภาษณ์นะครับว่า เขาก็ยอมรับนะว่านักเตะของเขามีความทุ่มเทมีความกระหายแต่เมื่อมันเป็นเกมแบบนี้เมื่อมันมีเกมแบบนี้ เขาก็ต้องสั่งให้ลูกทีมเต็มที่กับทุกนาทีเลยเพราะฉะนั้น เขาทำให้เหมือนแมตช์กระชับมิตรเป็นแมตช์ที่ มีความจริงจังอยู่ตลอดเวลาครับนะนะเขาเขาให้สัมภาษณ์เลยนะเขาบอกว่า เป็นการเป็นเป็นมันเป็น pre-season แหละแต่ว่าผมเข้าใจนะว่าทุกทีมก็ต้องการเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็การได้เล่นต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ยเขาบอกว่าสามแมตช์ที่ผ่านมาในอเมริกาเขาบอกคนรวมกันประมาณแสนเจ็ดโอ้นะเพราะสนามอเมริกาแม่งใหญ่จริงๆนะเพราะฉะนั้น ทุกบรรยากาศเลย พุทธบรรยากาศเลยบอกว่าเราต้องการที่จะเตรียมพร้อม ไปในทางที่ดีที่สุดและคิดว่าตอนนี้ทีมเรามาถูกทางแล้วนะครับและเราจะ อยู่ในเส้นทางนี้ต่อไปจนกระทั่งเปิดฤดูกาลนะ มิเกลอาร์เตต้าบอกว่าตื่นเต้นจริงที่อยากจะกลับไปเล่นในสนามเอมิเรตอีกครั้งหนึ่งครับ เราอยากจะเห็นแฟนบอลเข้ามาดูทีมของเรานะโอ้โหนะเขาบอกเลยบอกว่าสิบวันสิบวันที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยเป็นสิบวันที่มีแต่ความประทับใจครับเป็นอ่าเป็นการทัวร์เป็นการลงทีมที่เขารู้สึกว่ามันตื่นตาตื่นใจจริงและเขาต้องขอบคุณ นักเตะทุกคนขอบคุณผู้สนับสนุนผู้สนับสนุนทุกคนเลยที่ให้มี แมตช์อุ่นเครื่องอย่างนี้นะครับผลลัพธ์ที่เกิดมามันรู้สึกดีจริงๆมันเป็นวิธีที่เรา จะต้องดำเนินต่อไปในฤดูกาลนี้นะผมว่านักเตะพวกเราพยายามอย่างมากที่จะให้อยู่ในเส้นทางนะครับทุกคนมีความรู้สึกว่าการแข่งขันมันจะ เข้มข้นขึ้นรวมทั้งการแข่งขันภายในทีมด้วยนะครับ <laughs> นะโอเค เขาพูดถึงบาร์ซ่าครับเมื่อคุณเล่นกับทีมที่มีชื่อเสียงหรือทีมอันดับหนึ่งของโลกอย่างบาร์เซโลนา คุณจะต้องแสดงศักยภาพออกมาให้เห็นและเล่นกับเขาให้ดีที่สุดและเอาประสบการณ์จากแมตช์นี้มาให้กับตัวนักเตะเองและกับทีมให้มากที่สุดให้เรารู้ว่าเมื่อเล่นกับทีมระดับโลกเราจะเล่นอย่างไรนะโอ้นะก็จบลงไปแบบสวยงามจริงๆนะครับเขาบอกเลยบอกว่า สิ่งที่เขาได้เห็นคือความแตกต่างตั้งแต่ แมตช์แรกที่แนนแบกมาจนถึงแมตช์ที่จบกับบาร์ซ่าเขาบอกว่าเขาเห็นถึงความแตกต่างของทีมได้อย่างชัดเจนนะ <laughs> โดยเฉพาะโอ้โหเขาบอกนักเตะหลายคนเนี่ยอย่างทอสซาอย่างตัวคายแวตนะครับก็ชื่นชมทั้งทีมแหละนะครับแล้วก็ตอบปัญหาเรื่องของดีแคนไลท์กับฟาโบฟาฟารินโบโลกันนะครับที่เมื่อวานผมฟันธงว่าโบโลกันได้ลงแน่นอนแต่มีอาการบาดเจ็บจ้านะพี่ไลท์ครับพี่ดีแคนไลท์มีอาการตึงน่องนะครับมีอาการตึงน่องพี่ต้าก็เลยไม่อยากจะเสี่ยงเพราะว่าเราก็เห็นแล้วแมตช์นี้แม่งหนักแล้วหนักแน่ๆเลยนะครับก็เลยไม่เสี่ยง ตัวฟาบรินโบโลกันครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าอนาคตของโบโลกันนี้จะเป็นยังไง พี่ต้าบอกว่าสิ่งแรกที่ต้องต้องทำก็คือเรียกความฟิตกลับมาให้พร้อมก่อน <laughs> เรียกความฟิตกลับมาให้พร้อมก่อนคงมีอาการนะครับคงมีอาการแล้วก็ อย่างว่าพวกนี้ก็คืออ่า รับใช้ชาติมานะทั้งดีแคนไลท์ก็เตะไอไอคอนเฟอเรนซ์ไอตัวของบาโลกันก็เตะโกคัพมาแล้วก็มาร่วมทีมเลยเพราะนั้น อาร์เตต้าก็คง ปรึกษากับสตาฟโค้ชและทีมแพทย์แล้วว่า แมตช์ไหนควรส่งแมตช์ไหนไม่ควรส่ง เอาแบบพร้อมๆดีกว่าดีกว่ามันบาดเจ็บหลายคนนะเมื่อวานนี้อย่างแมนยูก็มีนักเตะคนหนึ่งวัยรุ่นเห็นไหมเล่นแรงมากจนตัวเองเจ็บเอง <laughs> นะเล่นกับเราโคตรแรงเลยแล้วเจ็บเนี่ยมันเสียหายนะครับมันเสียหายกำลังลองทีมกำลังอะไรอยู่เนี่ยมันเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมามันก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้พี่ต้า ยอมที่จะไม่เสี่ยงนักเตะที่ดูแล้วความฟิตอาจจะไม่เต็มร้อยก็เปลี่ยนเอาออกมาเมื่อวานนี้กว่าเราจะเปลี่ยนตัวนะนาทีที่เจ็ดสิบกว่านั่นแสดงให้เห็นว่าไงครับแสดงว่านักเตะในสนามอะ มีความฟิต มีความฟิตพร้อมที่จะลุยเล่นแบบจริงจังแล้วเราก็จะเปลี่ยนตัวเจ็ดสิบกว่านะครับเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่าเนี่ยนะเพราะนั้นหลายคนแสดงให้เห็นถึงความฟิตแล้วนะครับยูเลียนทิมเบอร์เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบแม่งไปเล่นแบ็กซ้ายขอโทษเถอะตกลงเป็นถนัดอะไรกันแน่ <laughs> ถนัดซ้ายหรือถนัดขวาหรือตรงกลางเมื่อวานเล่นเป็นแบ็ก invert ก็ดีมากเลยนะครับแล้วก็โอ้โหสาเหตุที่ต้องนำอย่างนี้ หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนั้นช่วงแมตช์ก่อนก็เอา คิว อาร์ ลงเพราะแมตช์นี้เอายูเลียนทิมเบอร์ลง พี่มิเกลต้าต้องการทดสอบครับเพราะแนวโน้มต้องยอมรับความจริงว่าแนวโน้มที่พี่โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโก จะหายเจ็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะใช้เวลานานกว่าที่คิดนะครับอาจจะใช้เวลานานกว่าที่คิดเพราะนั้นในแมตช์อย่างนี้พี่พี่ต้าก็เลยลองของเลยเอาคิว อาร์ ลงไปเล่นไหมเอายูเลียนทิมเบอร์ลงไหมนะแล้วก็เอาคีรันทินี่ลงไหมก็ทุกคนก็ลงไปทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะครับได้ค่อนข้างดีนะก็ ถือว่าทัวร์อเมริกาครั้งนี้สอบ ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคแต่มีหลายคนที่เราอยากจะเห็นแต่ก็ไม่ได้เห็นเยอะเท่าไหร่นะแต่โดยลงโดยโดยองค์โดยรวมนะตอนนี้ขุมกำลังเรานะตอนนี้ถือว่านะถือว่าดีมากๆเลยนะททีนี้ก็เดี๋ยวคงกลับบ้านแล้วมั้งบินกลับเลยนะครับบินกลับไปเลยแล้วก็คงไปเก็บตัวฟิตซ้อมต่อเพื่อที่จะเดี๋ยวจะต้องมีแมตช์อีกแมตช์หนึ่งนะครับในการแข่งขัน เอมิเรตส์คัพนะครับในการแข่งขันเอมิเรตส์คัพในวันที่ สามอ่าในวันที่สามกันยานะครับอ่ะสามสิงหาคมเตะกับมอนาโคครับตอนเที่ยงคืนนะก็น่าจะมีไลฟ์สดมานะครับแล้วก็ วันที่หกสิงหาก็จะเป็นแมตช์เปิดคอมมูนิตี้ชิลด์กับ แมนซิตี้แล้วนะครับพูดถึงขุมกำลังตอนนี้พร้อมมากๆนะอ่ะ ก็จะมีอยู่สองคนที่น่าเป็นห่วงสำหรับตัวผมนะ ตัวผมนะครับคนอื่นผ่านหมดนะไอรอนเดมเดลอะไรผ่านแม้แต่เนอร์อาจจะไม่ลงก็เพราะว่าเขาเพิ่งเล่นจากโกคัพก็คงไม่เป็นไรนะครับ ยูเลียนเทมเบอร์ทาเครุโทมิยาสุนะครับ มากันเยสเควีออซาลิบา ตัวของ เทียนี่นะครับกองกลางอะไรว่าไปหมดทุกคนถือว่าสอบผ่านแต่มีอยู่คนเดียวที่มีอยู่สองคนที่ตอนนี้น่าห่วงคือลงไปแล้วไม่มี impact กับเกมลงไปแล้วแบบไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมก็คือเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย นะเอ็ดดี้เอ็นเคเทียไอ้น้องเอ้ยถ้าเผื่อมันไปได้สุดแค่นี้ ยาก ยากจริงๆ <laughs> ถ้าไปได้สุดแค่นี้ยากจริงนะครับอย่าลืมว่าทอสซาก็เล่นหน้าเป้าได้ เอมิลสมิธโรเมื่อวานลงมาก็แสดงถึงความแข็งแรงด้วยนะครับอาจจะดูแบบ ยังไม่พลิ้วไหวเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เขากำลังเริ่มกลับมาแล้วก็เล่น false nine ก็ได้นะ ถ้าเผื่อเอ็ดดี้เคนเทียยังไม่ที่จะเบ่งพลังของตัวเองความเก่งออกมาให้มากกว่านี้ สงสัยคงจะได้แค่นี้หรือเปล่าอันนี้ต้องแล้วแต่พี่เมเกลต้าครับอีกคนหนึ่งล็อบโฮดิ้งครับล็อบโฮดิ้ง แต่แต่ว่านะเดี๋ยวจะหาว่าแหมที่บางอันเยสพลาดแล้วก็ไม่ค่อยว่าเท่าไหร่มาล็อบโฮดิ้งเอาตรงนี้แล้วกันผมถือว่ามันก็มีข้อผิดพลาดที่เราให้เห็นสองอย่างสองครั้งทั้งมากันเยสแล้วก็ล็อบโฮดิ้งในตำแหน่งที่ผิดพลาดไม่ได้คือผิดพลาดปุ๊บเสียประตูเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องรีบแก้ไขต้องรีบไปปรับปรุงแล้วกันนะเช้านี้ก็คงประมาณนี้นะครับก็ถือว่าผ่านไปได้ละอย่างดีสำหรับทัวร์อเมริกานะครับก็ เดี๋ยวลองติดตามต่อไปในเรื่องของการบาดเจ็บและอาจจะมีเรื่องของซื้อขายอะไรกลับเข้ามาอีกไหมนะครับก็เดี๋ยวลองตามดูอีกทีครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับวันนี้ก็ถ้าปฏิบัติหน้าที่ก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะไม่ไปไหนหรอกอยู่เฝ้ากรุงเทพให้เที่ยวให้สนุกแล้วกัน <laughs> สวัสดีครับ